สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรคำนวณหาเลขเด่น3ตัวบนนะครับ ซึ่งสูตรนี้มีชื่อเรียกตามโปรแกรมคำนวณว่าสูตร M345 นะครับ โดยวิธีคิดคำนวณนั้นให้ใช้หลักร้อยรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ นำมาบวกกับ 3 4 5 นะครับ ก็จะได้เลขเด่น3ตัวบนนะครับ ซึ่งสูตรนี้มีสถิติถูกทั้งหมด 21 งวด ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูสูตรนี้ ก็ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าๆได้นะครับ ตรงคำอธิบายหรือตรงช่องแสดงความคิดเห็น เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างวดนี้จะได้เลขเด่นอะไรกันนะครับ จากสถิตินะครับ ให้เพื่อนดูนะครับสามช่องนี้นะครับ เป็นเลขเด่นนะครับ ส่วนเลขที่มีขีดสีแดงข้างล่างนะครับ คือเลขที่มันถูกนะครับนี่ครับลองไล่ดูนะครับนี่ครับถูกนะครับ นี่ถูกไล่มานะครับ ดูนะครับ ครับมันถูกไล่มาเลยนะครับ ครับ เดินดีมานะครับ เดินถูกมาเรื่อยๆเลยนะครับนี่ครับจนถึงงวดนี้นะครับ งวดที่764นะครับออก764นะครับเลขเด่นมันไม่เข้านะครับ มันผิดนะครับ แล้วต่อมานะครับ มันก็กลับมาเดิมเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ถูกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับจนมาถึงงวดที่แล้วนะครับไม่งวดที่แล้ว งวดที่102นะครับนี่ครับ มันก็ผิดอีกนะครับ แล้วงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้ครับ เลขเด่นมันถูกนะครับนะครับ เข้า947นะครับ เข้า4นะครับผม ต่อมานะครับ ในงวดวันที่1พฤศจิกายนปี59นะครับสูตรนี้นะครับ จะได้เลขเด่นอะไรมาดูกันนะครับ จากสูตรนะครับนี่ครับ หลักร้อยรางวัลเล่นหน้า3ตัวครั้งที่2นะครับ ก็คือ8นะครับ ก็ได้เลข8นะครับ เอา8นะครับ ไปบวกกับ3นะครับได้1นะครับ8บวกกับ4ได้2นะครับ เอา8บวกกับ5ได้3นะครับ ได้เลขเด่นคือ1 2 3นะครับ สำหรับแนวทางสูตรนี้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนชอบนะครับ ก็นำไปใช้ได้นะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนไม่ชอบนะครับ ก็ขอให้ผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับ ได้ตามที่อยู่ URL ด้านล่างนี้นะครับ ตรงคำอธิบาย และเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตรนี้นะครับ จะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับ และขอให้เพื่อนทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะครับ จงโชคดีนะครับ สวัสดีครับ